สวัสดีครับ ในคลิปก่อนๆ ผมเคยได้นำเสนอ ข้อมูล ของเหรียญกระสาบ ในสมัยรัชกาลที่ห้า ชนิดเนื้อเงิน ที่นำมาทำเป็นเบี้ยบ่อน กันไปแล้วนั้น ในคลิปนี้ ผมก็จะได้นำเสนอ ข้อมูล ของเหรียญเบี้ยบ่อน ที่เป็นเหรียญเนื้อทองแดง ในสมัยรัชกาลที่ห้า มาให้ได้รับชมเพิ่มเติมกันนะครับ โดยเหรียญนี้ ก็จะเป็นเหรียญกระสาบ ชนิดราคาโสฬส ซึ่งเป็นเหรียญทองแดง ที่มีขนาดเล็กที่สุด ที่ได้นำมา ทำให้มีลักษณะนูน เพื่อสะดวกในการหยิบจับนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรูป ตาสัญลักษณ์จปร ซึ่งก็ยังพอเห็นลวดลาย ในด้านนี้อยู่บ้างนะครับ และก็ยังเห็นตัวหนังสือ กรุงสยาม รัชกาลที่ห้า อยู่แบบลางๆนะครับ ซึ่งด้านนี้นะครับ ก็มีลักษณะที่ นูนขึ้นมานะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะของ สันที่ หนา แต่จะเห็นมุมของขอบเหรียญ เป็นขอบเอียงนะครับ และก็จะมองเห็น ความโค้งนูน ของเหรียญจากด้านหน้า ออกมาด้วยนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรูป ช่อชัยพฤกษ์ และมีตัวหนังสือ พิมพ์อยู่ด้านใน ตรงกลาง เป็นคำว่า โสฬส สิบหก อันเฟื้อง หนึ่งสองสามหก ซึ่งก็จะมีลักษณะทั้งพิมพ์ และลวดลาย ที่ เลือนลางออกไปบ้างแล้วนะครับ และมีลักษณะ โค้งนูน ยุบเข้าไปนะครับ ในเนื้อเหรียญด้านนี้นะครับ สีผิวของเหรียญ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะของ สีออกทองแดงหม่นๆนะครับ จะมีสีค้ำบ้างในบางจุด ซึ่งก็เป็นลักษณะของ สีผิวของเหรียญเนื้อทองแดง แบบเก่าๆนะครับ ลองนำเหรียญแบบปกติมาเทียบดูนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ เหรียญเบี้ยบ่อนนะครับ จะมีลักษณะ ของเส้นผ่านศูนย์กลางที่ ดูเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะดูมีขนาดความหนาที่ ยังดูใกล้เคียงกันอยู่นะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ขนาดตัวหนังสือ ก็จะแลดูมีขนาดใกล้เคียงกันอยู่นะครับ แต่ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของเหรียญ ก็จะเห็นว่า เหรียญเบี้ยบ่อนนั้น มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางที่ เล็กกว่าเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวลองนำเหรียญมาชั่งน้ำหนักดูนะครับ เหรียญแบบปกติ หนัก สองจุดแปด กรัมนะครับ เหรียญเบี้ยบ่อนนะครับ หนัก สองจุดสี่ กรัมนะครับ ซึ่งก็มีน้ำหนักที่ขาดหายไปอยู่เล็กน้อยนะครับ เหรียญเบี้ยบ่อนในลักษณะนี้นะครับ ก็จะสามารถที่จะพบเจอได้ในอีกสองชนิดราคานะครับ ก็คือเหรียญชนิดราคาอัดและเสี้ยวนะครับสำหรับราคาหาซื้อนะครับ เหรียญเบี้ยบ่อนนี้นะครับ ก็จะมีราคาสูงกว่าเหรียญแบบปกติอยู่หลายเท่าตัวอยู่นะครับ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ทราบ หรืออาจจะไม่นิยมนำไปสะสมนะครับ ซึ่งก็ยังจะพอที่จะหาซื้อได้ในราคาเท่าๆกับเหรียญแบบปกติกันอยู่นะครับ ส่วนตัวผมเองแล้วก็คิดว่า เหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีคุณค่าอยู่ในตัวมันเอง ที่จะบ่งบอกได้ถึงเรื่องราวความเป็นมาของคนในสมัยก่อน ผ่านตัวเหรียญที่ได้นำมาเก็บสะสมไว้ได้เป็นอย่างดีนะครับ หวังว่าเมื่อได้รับชมคลิปนี้กันแล้วนะครับ จะเป็นข้อมูลและแนวทางสำหรับผู้ที่สนใจสะสมเหรียญกระสาบกันได้บ้างนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ